One, two, three, cuatro.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เรากลับมาพบกับคันสุดขั้ว เมย์แล้วก็พี่โน้ตนะคะวันนี้พี่โน้ตมีอะไรมาเล่าให้เมย์ฟัง
ครับผม วันนี้
เออ
จะเล่าถึงเรื่อง diner
เจาะลึก
จากคราวที่แล้วที่เราเดินกันรอบๆดินแดนของเรา
อ่ะฮะ
<laughs>
ดินแดนของเราเลย
เราก็จะมามีหลายหลายที่ตัวนี้อันดับแรกคือเราจะมาคุยถึงเจาะลึกถึง diner ก่อน
Diner
หลายคนคงสงสัยว่า diner เนี่ยมันคืออะไร diner มันคือร้านอาหาร
คืออะไร
หรือเปล่า
เออ
diner มันคือบาร์เหรอ
เอยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว เราไปคุยกันวันนี้แขกรับเชิญของเราใช่ครับ
มีแขกรับเชิญด้วย
คนจริงๆแล้วก็เป็นสถาปนิกคู่บุญของผม <laughs> ที่คอยดีไซน์คอยเอาภาพในหัวของผมทุกอย่างออกมาเป็นรูปธรรม
ครูบุญ เป็นความจริง
จริงใช่ใช่ครับ ก็คือพี่ต่อนะครับ ต่อศักดิ์อัศวเหม เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาในช่วงต่อไป
ไป
Monday, Monday, so good to me. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. All the leaves are brown.
ก่อนที่เราจะไปดูอะไรนะคะที่น่าสนใจในรายการเดี๋ยวเราไปดูคลิปดีๆจาก Dragon ก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
Rocks and things there was sand, hills and rain. Monday, Monday.
คือพี่นนท์คะช่วยพาเมทัวร์
อยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวนะป้ายหน้าร้าน
ใช่ จริงๆแล้วอันนี้ก่อนว่าถึงป้ายหน้าร้าน จริงป้ายหน้าร้านตัวเนี้ย มันก็มีสไปจริงๆป้ายเนี้ยมันเป็นป้ายโบราณนะ
Rocks and things there was sand, hills and rain.
แล้วเขาอันเนี้ยที่ป้ายนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นป้ายโฆษณามันเหมือน
เหมือนคล้ายๆป้ายลงหนัง
ใช่ใช่จริงๆมันคือป้ายที่เหมือนเราทำเมนูทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นป้าย open ป้าย close
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ถูกใช้กันมาในสมัยโบราณ
อันนี้เดี๋ยวนะคะโทษนะคะมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ใช่เลยเหมือนเราเปลี่ยนป้ายโรงหนังอะ
อ่ะ เออ
ก็เป็นประมาณนั้น
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เมเจอร์ไอตัวเนี้ย
ใช่ส่วน ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้มันคือตัว Rat Fink
And rocks and things, there was sand and hills and rain.
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมอย่างหนึ่งอะมันเป็นของดีไซเนอร์ที่เป็นคนออกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือหนูบ้าอะไร
หนูบ้า
<laughs> แต่จริงๆมันเป็นบ่งบอกถึง culture ความเป็นมันอยู่กับ diner เพราะว่า diner เนี่ยมันจะเป็นที่รวมของพวกรถโบราณรถคลาสสิกรถ
อ่ะฮะ
custom
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไอตัวหนูเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัว character การ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับรถ hot rod
ฮอตหลอด
Hot rod เนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในคราวต่อไปว่า hot rod มันคืออะไรจริงๆ hot rod มันเป็นรถการ custom รถในอีกสไตล์หนึ่งรถโบราณ
คือทุกอาทิตย์เลยพี่โนจะมีอะไรแปลกๆมาให้เมย์แบบอะไรเนี่ย
เราจะมีเรื่อง <laughs> ใช่เดี๋ยวเราจะรู้จักไอตัวเจ้าตัวพวกการ์ตูนแนวและ character แบบเนี้ยเยอะเยอะขึ้นจาก
อ่ะ
culture ความเป็น hot rod
เดี๋ยวเราไปดูในร้านดีกว่าปะ
ครับผมข้างในมาถึงตัวประตูนี้เราก็จะสไตล์คล้ายๆกับประตูแบบเขาจะเรียกว่าประตู diner ลักษณะสไตล์ diner จะเห็นเป็นเอกลักษณ์
มันคล้ายๆเป็นตู้ ใช่ไหมคะ
เป็นแบบงานสแตนเลสงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเค เข้ามาถึงด้านในนี้
ด้านในนี้
ก็จะมีอันนี้
ไอ้นี่เดี๋ยวนะคะ
มันจะเป็น
นี่คือตู้
ตู้อะไรรู้ไหม
เดี๋ยวนะ
Harley Davidson
ป๊อปคอร์นหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับ อันนี้มันคือตู้ป๊อปคอร์น ยี่ห้อ Harley Davidson
ฮะ
<laughs> งง
เฮ้ย
จริงๆจริงๆมันก็เป็นเหมือนของ souvenir ของฮาร์เลย์ครับที่เขาทำขึ้นมาใช่ซึ่งในช่วงหนึ่งน่ะทางเราก็คือเหมือนแบบอยากทำป๊อปคอร์นทำไปทำมาขี้เกียจ
อ๋อคือทำขึ้นมา อ่ะ ขี้เกียจไม่ทำแล้ว
เลิก
เออ
ก็เลยตั้งเป็นให้คนดูสงสัยเล่นๆใช่
สงสัยเล่นไงเออ
มาถึงทางฝั่งพวกนี้มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างนี้เป็นหัวจ่ายน้ำมัน
ค่ะ
ก็คือหัวจ่ายน้ำมันโบราณ หัวจ่ายน้ำมันโบราณก็คือเชลอันนี้มันเป็นของเชลใช่ไหมก็คือเราก็มาทำสี
อืม
renovate ใหม่ให้มันเป็นพ็อปในยุคนั้นๆ
อ๋อ
คือ diner อ่ะมันบางทีมันถูกไปอยู่ ในปั๊มน้ำมันด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ก็มีความเกี่ยวข้องกัน
อ๋อ
Rocks and things, there was sand and hills and rain.
เดินเข้ามาเราเห็น New Balance นะคะ
มันเกี่ยวอะไรกับ diner นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันเกี่ยวยังไงแล้วมันพิเศษยังไง
จริงๆอันเนี้ยมันเป็น New Balance รุ่นพิเศษที่เราภูมิใจอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่
ค่ะ คือ
Buddy Boy
อ๋อ คือเดี๋ยวนะอันนี้ทำเอง
อันนี้คือสั่งทำคือด้วยก็คือได้รับเกียรติจากทาง
หรือว่าสั่งทำ
New Balance คือด้วยเรื่องของเรื่องคือรุ่นน้องเราอ่ะที่อยู่ที่อเมริกาเขาค่อนข้างสนิทกับผู้จัดการที่ช็อป
อืม
แล้วเขาก็คือดู follow IG กันไปกันมาจนแบบ เอ้ยเพื่อน you ทำ diner ในเมืองไทยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าสนใจทำรองเท้าไหมคือเหมือนว่าช่วงนั้นน่ะเขากำลังแบบทำ
อ๋อ
custom รองเท้า
อ๋อ
แต่ว่าคือสามารถแบบ one by one ก็ได้หรือแต่คืออย่างเราเขาจะทำให้เรามีโปรไฟล์ไปแบบโฆษณาในของร้านเขาว่า
อ่ะฮะ อ๋อ
อ๋อ Buddy Boy คืออะไร Buddy Boy คือ diner อเมริกันที่อยู่ใช่ว่าใช่ครับ
อ่ะ เหมือนรีวิวให้เราด้วย
มันก็เลยเกิดเป็น limited 10 คู่โดยที่ผมเป็นคนออกแบบเรื่องสีเรื่องอะไรเองทั้งหมด จากใน base ของโมเดล 993 ซึ่งมันเป็นโมเดลที่ Steve Jobs
คือสี
ใช่
ด้วยปะคะที่ทำเอง
สีด้วยสีด้วยสีด้วยครับ ก็คือเราก็ใช้สัญลักษณ์สีของทางอเมริกา
อ่ะสีด้วย อ๋อ
และรุ่นนี้เป็นรุ่น Made in USA เลย
อืมนี่
Handmade ด้วยใช่ และมี By Boy อยู่ตรงนี้ทำมาแค่10คู่ หมดแล้ว
10 คู่หมดแล้วด้วย
อันนี้เหลือไว้เราเก็บเป็นที่ระลึกของเรา
เก็บไว้ไม่มีไซส์ผู้หญิงด้วย
ใช่
Thing there was sand and hills and rain. Monday, Monday, so good to me.
ไอรอนแมนค่ะ
งงใช่ไหมว่าไอรอนแมนมาอยู่ใน
เดี๋ยวนะ
diner ได้ไง
ไอไอรอนแมนไม่แปลกหรอก มันแปลกที่หมวก
ใส่หมวก
คืออะไรยังไงคะ วางไว้เฉยๆใช่ไหมไม่เกี่ยว
จริงๆแล้วหมวกไม่ได้มีความหมายอะไร หมวกไม่มีที่วางแต่ไอรอนแมนมีความหมาย ถ้าเราสังเกตเราดูหนังเรื่องไอรอนแมนเนี่ยโทนี่สตาร์กอ่ะชอบกินชีสเบอร์เกอร์ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์
แล้วเข้าไปร้านร้านหนึ่ง
ใช่ไหม ใช่จะเข้าไปในอย่างใน The Avenger
อ่ะ
ตอนจบจะเป็นนั่งกินเบอร์เกอร์กัน
อ่าฮะเออใช่ใช่ใช่ที่นั่งยาวอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใน ที่นั่งแล้วเละๆร้านพังหมดแล้วที่เขาหลังจะต่อสู้ส่วนตัวผมเองก็ชอบไอรอนแมนอยู่แล้วด้วยไง
อ่าฮะ อ่า ก็คือมันเกี่ยวข้องกันพี่โนก็เลยเอา
เกี่ยวมันมีเรื่องที่มาใช่เชื่อมโยงกันลูกค้าหลายๆคนก็จะงงว่าไอรอนแมนมันยุคนั้นหรออะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวอะไรเออ
ใช่ครับแต่ไอรอนแมนจริงๆก็มีมาตั้งแต่ยุคแบบ1980แล้วนะ
อืม
อ่าใช่
Thing there was sand and hills and rain.
แล้วก็มาถึงนี่อีกหนึ่งสัญลักษณ์
แล้วก็ อ่ะอันนี้
อันนี้
แบตเตอเลี่ยน
แบตเตอรี่
แล้วที่เราเล่นไว้
อันนั้นคือ
ไม่ค่ะไม่เออขนาดไม่เล็กๆน้อยๆยังมาตั้งละ
อันนี้ ใช่ มันคือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นยุค 1950 ตู้เพลงแบบนี้เขาเรียกว่าตู้
อ๋อแล้วก็ตู้เพลง
bubble ตู้ bubble เนี่ย มันทำมาตั้งแต่ปี 1944 กว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า 194 เท่าไหร่
อือหือ
แต่ว่าทำมาโดยบริษัทแรกคือบริษัท Wurlitzer
ค่ะ
แล้วมันจะถูกไปตั้งอยู่ใน diner อยู่ในร้านอาหาร อยู่ในผับ อยู่ในแบบ
ก็คือเหมือนแบบเรานั่งกินอาหารแล้วก็มากดเพลงฟังอะไรอย่างนี้
ในสมัยก่อนคงไม่มีดีเจเปิด scratch แผ่น spin แผ่น
อ่า
มันก็จะมี่แต่หยอดเหรียญฟังเพลง
ใช
ซึ่งไอ้เจ้าตู้เพลงเนี่ยก็เป็นเครื่องบันเทิงที่สุดแล้วนะตอนนั้น
อ่าฮะ
แต่ตู้แบบนี้เขาเรียกว่าตู้ bubble เพราะว่ามันจะมี
เพราะว่ามันมีไอ้ฟองไอ้เป็นฟองอากาศขึ้นมา
ใช่ ฟองอากาศ มัน ทำโดยวิธีการเดือด มันจะมีทำความร้อนแล้วน้ำก็จะเดือด
อืมฮึ อืม
ใช่ แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นมา
เออ
ใช่ครับ จริงๆแล้วตู้ตัวนี้เป็นตู้ที่เขาทำ anniversary เป็น reproduction ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะ
ค่ะ
ฉลองครบรอบ 50 ปีของ Wurlitzer
อืม
ก็สามารถ ใช้งานแบบใช้งานในระยะแบบทั้งวันได้
อ๋อ
ซึ่งถ้ามันเป็น original จริงๆ ที่ใช้แผ่นเสียง
คือมันก็จะก็ฮีทอะไรอย่างงี้
มันก็ใช่ครับ มันก็อาจจะด้วยอายุอานามที่มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเราก็โอเคขาดไม่ได้ที่มันจะต้องมีใน diner เป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่าง
อืม อ่ะ
ใช่ครับ
Rocks and things there was sand and hills and rain.
Monday, Monday, so good to me. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. All the leaves are brown and the sky is gray.
เรามาถึงตรงนี้เดินเข้ามาข้างใน
ตู้ ตู้โค้ก
ใช่ครับ
ตู้โค้กตู้โค้ก
อันนี้เรียกว่าตู้หยอดเหรียญจำหน่ายโค้ก น้ำอัดลม
อ่ะฮะ
มันก็จะถูกอยู่ตามสถานที่สาธารณะต่างๆในต่างประเทศ
อ๋อ
อันนี้ก็จะลักษณะหน้าตาก็คือจะค่อนข้างโบราณหน่อย วิธีการมันก็จริงๆเราต้องหยอดเหรียญ
อ่ะอันนี้มีจริงเหรอ
อันนี้จริงอันนี้เราใช้จริงทุกวันเนี่ยเราก็หยอดเหรียญแล้วก็
จริงเหรอ ทีมงานมีเหรียญปะ
ไม่มีตอนนี้เราสามารถเลย
นี่
นี่ออกมาได้
ออกมาด้วย
คือเราก็เหรียญมันต้องใช้เป็นเหรียญ quarter นะเหรียญ
อ๋อคือเหรียญเฉพาะของเขา
ใช่ก็คือเหรียญของอเมริกา แต่ว่านี่เราก็เอามาสำหรับให้ดูเป็น activity สำหรับลูกค้า
อืม อืม
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋งเราก็เจอหนูบ้าอีก
มันจะแทรกซึมมาอยู่ตามนี้
เต็มไปหมด
ครับ
นี่
แล้วนี่ตัวเฮสริกอันนี้ก็แอบชอบ
นี่
<laughs> หนึ่งตัว น่ารักดีน่ารักดี
คือ หน้าตามันคล้ายๆนี่นะแม็ก
มัน
ใช่ไหมแต่ว่า
แต่มันไม่ใช่ มันเป็นตลกร้ายเราว่ามันเป็นเด็กเด็กดื้ออ่ะมันดูเป็นเด็กดื้ออ่ะ
อ๋อเหมือนทำมาแบบคล้ายๆมากกว่า
คล้ายๆมันเป็นการล้อเลียนมากกว่าใช่
มันเป็นเด็กดื้อ
ใช่มันเป็นการล้อเลียนส่วนเจ้าตัวนี้มันเป็นลำโพงของตัว
อืม อ๋อลำโพงของตัวนู้นป่ะคะ
ใช่ของตัวนู้นใช่ครับสามารถแยกออกได้
โอ้โห เรียกว่าในร้านนี้คือมีความเป็นกลิ่นอายของ diner
ใช่ยุค 50 แล้วก็มี prop ต่างๆ พวกของสะสมต่างๆที่เราจริงๆเราก็เป็นคนชอบเก็บของพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
เรามองว่ามันก็เป็นลักษณะเดียวกันที่มันสามารถเอามาโชว์ได้
เอามาวางได้
ใช่
ดูไม่ขัดแย้งกันมากนะคะ
ใช่ครับ
One, two, three, cuatro. ¡Eh! ¡Bule, bule!